แล้วเสียงของผู้ชายอ่ะ มันจะโอเคเหรอ มันจะคิดยังไงอ่ะ โกมาไม่โอเคหรอกอ่ะ
ฟังกูนะเว้ย ฟัง มึงจะเปลี่ยนความคิดใครต่อใครไม่ได้หรอก ต่อให้วันเนี้ย มึงอะจับมือผู้ชายคนไหน ก็จะมีคนโอเคกับมึง และก็คนที่ไม่โอเคกับมึง แต่กูอะโอเคนะ เพราะว่ากูเป็นสาววาย กูโอเค แฟนคลับก็โอเค ถ้าวันไหนมึงอะ พร้อม มึงก็ค่อยบอก ทุกคนพร้อมเข้าใจมึง มึงควรมีความสุขนะ ถูกปะ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจ มึงก็อย่าตกใจไป มึงให้เวลาเขานิดนึง มันคือชีวิตของมึง แค่ทำในสิ่งที่ทำแล้วก็มีความสุขก็พอ อากาศดูไม่ดีนะ เปิดเพลงสักหน่อยเนาะ เฮ้ย ปิดเพลง ปิดเพลง เปลี่ยนปิดปิดปิด